สวัสดีครับวันนี้ก็มาอยู่กับปาล์ม Channel นะครับ วันนี้จะมาลองเล่นเกมไฮโลให้ดูครับ ครั้งแรกครับ มาดูครับว่าจะได้หรือจะเสียครับ ไปกันเลยครับ มาดูกันครับว่าจะออกมาเป็นยังไง ไปที่ห้าสิบบาทก่อนเลยครับสิบเอ็ดไฮโลห้าสิบบาทไปเลยครับ หนึ่งสองสามไปอีกที เอียวไปอีกที สองห้า ห้าหกครับ มาดูครับ ว่าจะเข้าไหมครับ เอียวสองสวยครับ
หนึ่ง สอง สอง
มาดูครับ ว่าจะขาดทุนไปเท่าไหร่ เท่าทุนครับ มาลองเปลี่ยนสายกันดูครับ ต่ำไปหนึ่งดอก มาดูครับ สเต็ปการแทงครับ จะดูว่ามันจะเข้าหรือจะยังไง มาชมกันเลยครับ
สอง
สวยครับ สิบเอ็ดไฮโลครับไม่ได้แทงครับ
สี่ ห้า
เข้าไปสองดอกครับ ลบไปหนึ่งร้อยบาทครับ มาดูดอกต่อไปช็อตต่อไปกันเลยครับ ใส่สี่ไปหนึ่งตาถึงหนึ่งที โอ้ลิ้นมันก็จะรัวๆหน่อยครับ มาดูครับ ดอกนี้จะเข้าไหมครับ
สาม
สวยครับสี่สองดอก
สี
สิบเอ็ด่ไฮโลครับ
สี่
คูณสิบครับ สวยครับผม แต่ลบห้าสิบครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ สำหรับคนเพิ่งหัดเล่น ยังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ ก็พอถูๆไถๆไปครับ จะเข้าไหมครับดอกนี้ สวยครับผม เอี่ยวมาครับ
หนึ่ง
ห้าหก สวยครับ
ห้า หก
โดนไปสามบั้งครับ สามร้อยครับ เอาสักร้อยหนึ่งไปเลยครับ เอาสองร้อยเลย ใจไม่ถึงอย่าทำตามนะครับ เงินร้อยหนึ่ง มาดูครับ แทงไม่ทัน มัวแต่ปรับกระตังครับ
สอง
สวยครับสี่มาครับ
สี่ หก
สองร้อยครับ ขาดทุนไปเต็มเต็มครับ สองร้อยบาท เอาที่ห้าสิบบาทแล้วกันครับ จะได้แทงได้เยอะๆหน่อยครับ ยัดใส่เต็มหน้าไปเลยครับ มาดูครับว่าจะเข้าไหม สอง สอง สองดอกครับห้าครับ
สอง
สวยครับ
สอง ห้า
สองไม่ได้แทงครับ แทงแต่ห้าครับ ขาดทุนไปอีกสองร้อยครับ จะใส่แต่ใส่ไม่ทันครับ สี่ห้าครับ ต่ำเอียว สอง สาม มาดูครับ จะมาไหมครับ ใส่ไม่ทันอีกแล้วครับ สวยครับ
หนึ่ง
หนึ่ง สามครับ
สาม สาม
ต่ำครับ สามดอกครับ บวกไปห้าสิบครับ มาที่ทุนสองพันหรือเปล่า สองพัน มาดูครับว่าตอนจบจะได้หรือจะเสียครับ มาดูกันครับ ใส่เต็มหน้าเลยครับ จัดไปครับ สวยครับ สี่ครับ
สี
สี่สองดอกค่รับ
สี่ ห้า
ห้าไม่ได้แทงครับ พลาดเลยครับ ภาคครั้งแรกอาจจะ ติดติดขัดขัดหน่อยนะครับ แต่ จะพัฒนาให้ดีกว่านี้ครับ สวยครับ สองครับ สามครับ
สอง
หกครับ
สาม
สิบเอ็ดไฮโลครับ
หก
เต็มเต็มครับ บวกไปครับ ก็ช่วยเข้ามาติดตามช่วยมากดไลค์ เข้ามา ดูกันเยอะๆนะครับ เพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ คนไม่เคยพาก
สาม
สวยครับผม
สาม
สิบเอ็ดไฮโลครับ
ห้า
สามร้อยไปครับ โอ้โห บวกไปอีก สามร้อยห้าสิบครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พูดไม่ค่อยเก่งก็อาจจะมีเงียบไปบ้างก็ธรรมดาเลยครับ มาดูครับใส่ไปเต็มหน้าเลยครับ จะมาไหมครับรอบนี้ สวยครับ หกสอง
สอง
สี่ครับ
สี่
สวยครับ
หก
เต็มบั้งเลยครับ บวกไปอีกสองร้อยห้าสิบครับ ก็ถือว่า ตามกำไรได้โอเคครับ การเล่นครั้งแรกของผม มารอชมดอกต่อไปครับ ว่าจะเข้าหรือไม่เข้า แทงไม่ทันอีกแล้วครับ ตามสเต็ปครับ สวยครับ
หนึ่ง
เอี่ยว
สี
สี่สองด่อกครับ
สี่
บวกไปอีกห้าสิบครับ สองพันสี่ร้อยไปแล้วครับ บางนี้ บางนี้จะเข้าไหมครับ มาลุ้นกันครับ สวยครับห้าเข้าครับ
สอง สาม ห้า
แต่สี่ตายครับ แทงไม่ทันครับ บางนี้จะเข้าไหมครับ ยัดสิบเอ็ดไฮโลไปเลยครับ สอง สี่ ห้า หก หนึ่ง สอง สามครับ มาดูกันครับ ห้าสูงไปอีกหนึ่งดอก ใส่ต่ำไปอีกหนึ่งที มาดูกันครับ จะได้สีไหม ไม่มาครับ สองสามครับ
สอง สาม
ก็ถือว่าได้อยู่ครับ
หก
ได้กับสิบเอ็ดไฮโลกับ สอง หนึ่ง สอง สาม หกครับ ก็ถือว่าไม่เกลือเท่าไร บวกไปสองพันแปดร้อยสี่สิบแล้วครับ บางนี้ แทงอะไรดีครับ คิดไม่ออกเลยครับ ไปเลยครับ ยัดไปตามตาที่แล้วเลยครับ ตามไปเลยครับ สิบเอ็ดไฮโล ผมก็จะแทงสไตล์นี้แหละครับ ไม่รู้ว่าคนอื่นแทงสไตล์ไหนครับแต่
หนึ่ง
ก็มาอยู่นะครับ
สอง ห้า
สวยครับผม เต็มลำไปเลยครับ บวกไปแล้วครับร้อยห้าสิบครับ บวกไปตอนนี้ ทุนอยู่ที่สามพันแล้วครับ ก็ถือว่าไม่ทุเรศเท่าไหร่ครับ ก็พอได้อยู่ครับ มาดูบ้างนี้ครับ จะเข้าอีกไหมครับ มาดูครับ สวยครับผมห้าสี่
สี่
สี่สองดอกครับ
สี่ ห้า
จัดไปครับ บวกไปอีกหนึ่งร้อยครับ ก็ไม่ถือว่าแย่ครับ ก็พอได้อยู่นะครับ งั้นก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อให้ผมมีกำลังใจทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ มือใหม่หัดแทงครับ